ก็ลองดูครับ ผมว่ามีคนไทยอีกเยอะที่แบบ ไม่เห็นด้วยแต่ว่าบางทีเขายังไม่ได้พูดอ่ะ ก็ลองดูครับ ไม่มีทางสำเร็จ ก็ลองดูครับ ลองดูสิครับกับคนไทยที่จงรักภักดีมีจำนวนมหาศาลคุณเพิ่งเกิดมากี่ปี คุณอายุเท่าไหร่ บรรพบุรุษคุณอาศัยแผ่นดินนี้มา ต้องกตัญญู จะมาเปลี่ยนเมืองไทยให้เหมือนฝรั่งมันเปลี่ยนได้บางอย่างเทคโนโลยีอะไรบางอย่างแต่การที่จะขอโทษที่จะมาเปลี่ยน ความจงรักภักดีของคนไทยเนี่ย ผมว่าทำไม่ได้หรอก
เมื่อวานนี้น้องแซกนะคุณธราวุฒิฤทธิอักษรได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่บิลลี่โอแกนนะครับพี่บิลลี่โอแกนก็ชัดเจนนะฮะเป็นนักร้องนักแสดงนักแต่งเพลงชื่อดังนะฮะได้มีการออกมาแสดงออกถึงความคิดถึงความรู้สึกของพี่บิลลี่บอกว่า เออ คือ เหตุผลสำคัญคือพี่บิลลี่บอกไม่เห็นด้วยเลยนะกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะเชื่อมั่นว่าการแก้ไขนี้จะนำไปสู่นะเรื่องเพราะมาตรานี้เป็นมาตราที่เป็นความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อคุณไปแก้แล้วเนี่ยจะไปสู่ความมั่นคงได้อย่างไร แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์จะได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ไขมาตรานี้จึงอยากให้คนไทยทุกคนมองไปถึงแก่นความคิดของคนจากพรรคก้าวไกลครับ
ผมว่ามีคนไทยอีกเยอะที่แบบ ไม่เห็นด้วยแต่ว่าบางทีเขายังไม่ได้พูดอ่ะ ก็ลองดูครับ
คิดว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองในฝั่งของก้าวไกลจะนำไปสู่ความสำเร็จไหมครับ
ไม่มีวันครับ ไม่มีทางสำเร็จ ก็ลองดูครับ ลองดูสิครับกับคนไทยที่จงรักภักดีมีจำนวนมหาศาลคุณเพิ่งเกิดมากี่ปี คุณอายุเท่าไหร่ บรรพบุรุษคุณอาศัยแผ่นดินนี้มา ต้องกตัญญู ไม่ใช่ว่าเห็นฝรั่งดี จะไปเอาอะไรแบบที่ฝรั่งเข้ามาไปดูฝรั่งเข้ามาแล้วก็ จะมาเปลี่ยนเมืองไทยให้เหมือนฝรั่งมันเปลี่ยนได้บางอย่างเทคโนโลยีอะไรบางอย่างแต่การที่จะขอโทษที่จะมาเปลี่ยน ความจงรักภักดีของคนไทยเนี่ย ผมว่าทำไม่ได้หรอก คุณบอกว่าแค่ลองดูไงว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่สำเร็จ
คือรากแนวคิดของพรรคก้าวไกลที่พี่บิลลี่ได้สะท้อนออกมา นอกจากนั้นนะพี่บิลลี่ยังได้ฝากถึงผู้ปกครองของเด็กๆเยาวชนในยุคนี้ขอให้รู้เท่าทันสื่อโซเชียลยอมรับว่ามีอิทธิพลมากจริงๆจนทำให้เด็กเยาวชนเหล่านี้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผิดๆเกี่ยวกับสถาบัน ซึ่งมีเบื้องหลังทำเป็นกระบวนการทำให้เกิดการเกลียดชังต่อสถาบันจนถูกขนานนามว่าเป็นเมืองขึ้นทางโซเชียล อันนี้ยอมรับจริงๆนะเจอกับตัวจริงๆนะมีคนส่งคลิป TikTok เด็กเด็กวัยสามขวบนะคุยกับแม่แล้วก็ขู่แม่บอกว่าเนี่ยต้องให้แม่ไปเลือกก้าวไกลนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะเด็กสามขวบนะท่านผู้ชมครับเล่น TikTok ไถ TikTok ทุกวันเจอเหตุการณ์เข้าไปดูเสร็จแล้วเสิร์ฟมาจนถึงเด็กสามขวบ นะฮะอินไปขนาดนั้นจริงๆลองฟังพี่บิลลี่สะท้อนประเด็นเรื่องนี้นิดหนึ่งนะฮะ
ไม่ตำหนิเด็กนะเพราะว่า เด็กเนี่ยเหมือนผ้าขาวที่เขาไม่รู้เขาก็เล่นโซเชียลไปซื่อๆทีนี้ว่าดูทุกวันดูทุกวันดูทุกวัน มันก็เชื่อ เพราะว่าเด็กสมัยนี้เชื่อมือถือมากกว่าพ่อแม่อีกเขาก็ไม่ผิดนะเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนโยนโยนมือถือให้เองคุณจะโทษใครอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการปฏิบัติตัวของในการแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ย ฝ่ายปกครองบ้านเมืองเนี่ยก็จะต้อง ใส่ใจลงไป ให้เข้มข้น วิชาประวัติศาสตร์หายไปไหน วิชาศีลธรรมหายไปไหนหายไปในยุคของใคร พวกนี้มีการทำงานกันเป็นระบบหรือเปล่าค่อยๆถอดสิ่งที่เป็นรากเหง้าของเราไปถอดออกไปจากโรงเรียนแล้วก็ใส่บุคลากรที่ เรียกว่าอะไรนะถ้าเรียกสมัยอยุธยาแล้วเรียกพวกหนอนบ่อนไส้อะไรพวกนี้ ไส้ศึก จะมีอะไรดีถ้าเอายาพิษให้เก็บให้เด็กกิน ให้กินตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นโทษเด็กไม่ได้อะ เด็กเขาก็อยากที่จะเล่นอะไรไปดูไปทุกวันทุกวันเนี่ยอะไรเป็นแฟชั่นเป็นเทรนด์ที่ไม่รู้เลยอะไรเป็นอะไรมา
เนี่ยนะครับปัญหาจริงๆนะฮะต้องผู้ปกครองต้องรู้เท่าทันโซเชียลจริงๆนะฝากมือถือไว้กับเด็กเด็กก็ดูไปเรื่อยแหละนะครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน TOPNEWS รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store